เอ้า ทำไมหนูไม่ได้ห้องเช่าในตลาดอะแม่
แม่ แล้วทำไมหนูไม่ได้สวนผลไม้ล่ะแม่ แม่ให้พี่ตุ๊กไปเหรอ
แล้วบ้านหลังนี้ล่ะคะแม่ แม่จะให้ใครคะ อ้าวแม่ อยู่ตรงนี้นี่เอง หนูตามหาตั้งนานแน่
อ้าว อ้าว ตุ๊กมายังไงอะเนี่ย
ทะเลาะกับผัวนะสิแม่ ไม่อยากอยู่บ้านอะ
ทะเลาะกับผัวมาอีกแล้วเหรอ ทำไมไม่หย่ากันให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยล่ะ
นี่แกมาทำไมเนี่ย
อ้าวที่พี่มาได้เลย แล้วทำไมฉันจะมามั่งไม่ได้
ถ้ารู้ว่าแกมานะฉันไม่มาหรอก
พอพอหยุดได้แล้ว เจอหน้ากันทีไรเป็นทะเลาะทุกที เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กจนโตสินะ
แม่คะ ตาลซื้อเป็ดพะโล้ของโปรดของแม่มาด้วยค่ะ เราไปกินกันเถอะค่ะ
ฉันก็ซื้อเป็ดพะโล้มาเหมือนกัน แม่คะ แม่กินของหนูนะคะ ของหนูอร่อยกว่าของยายตาลแน่นอนค่ะ
รู้ได้ไง ของฉันอะเจ้าเก่าแปดสิบปีเชียวนะ
แต่ของฉันน่ะสูตรโบราณอย่ะ
หยุดได้แล้ว เดี๋ยวแม่กินของทั้งคู่นี่แหละ
จ้ะจ้ะไปไป แม่ลองชิมหน่อยนะคะ อร่อยมากเลย
อืม ของหนูอร่อยกว่าค่ะแม่ แม่กินของหนูดีกว่า
ของหนูอร่อยกว่าค่ะ
ของหนูอร่อยกว่า
ของหนูค่ะ
นี่หยุดหยุดหยุดเลิกทะเลาะกันเถอะทีเถอะ แม่ปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว ถามจริงเถอะ พร้อมใจกันมาหาแม่เนี่ย ต้องการอะไรจากแม่เหรอ ปกติให้มายังไม่อยากจะมากันเลยอ่ะ แม่เป็นแม่ ทำไมแม่จะไม่รู้ว่าลูกต้องการอะไร แม่เตรียมทุกอย่างไว้ให้แล้ว ฮะ อืม
เอ้า ทำไมหนูไม่ได้ห้องเช่าในตลาดอะแม่ แม่ให้ยายตาลไปเหรอ
แม่ แล้วทำไมหนูไม่ได้สวนผลไม้ล่ะแม่ แม่ให้พี่ตุ๊กไปเหรอ
ก็ตามนั้นแหละ
ไม่ได้นะคะ ห้องเช่าเก็บกินยาวๆ หนูอยากได้
งั้นก็แลกกันสิ เอาไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
หนูไม่แลกอ่ะ
แล้วบ้านหลังนี้ล่ะคะแม่ แม่จะให้ใครคะ
เรื่องนี้เอาไว้ก่อน แล้วแม่จะบอกอีกทีหนึ่ง
แต่แม่คะ
เอาตามนี้แหละ แม่ตัดสินใจแล้ว
แม่ต้องยกให้หนูนะคะ
ยกให้ฉันต่างหาก ฉันเป็นพี่แกนะ
ชิแม่ยกให้หนูนะ
แม่
หยุดหยุดกิน กินข้าว กินกิน
อืม
วันนี้มีงานเลี้ยงรุ่นต้องเจอเพื่อนเยอะแยะ จะมาแต่งตัวซอมซ่อไม่ได้ เดี๋ยวถ้าพวกเพื่อนๆเห็นฉันนะ จะต้องตะลึง เอาสีแดงเลยแล้วกัน แม่โทรมาอีกแล้ว โทรมาทำไมบ่อยๆเนี่ย ไม่รับหรอกรำคาญ
ฉันฝันจะไปเที่ยวยุโรปมาตั้งนาน ได้มรดกจากแม่แล้ว ได้ทำตามความฝันสักที แม่โทรมา โอ้ แม่โทรมาอีกแล้ว โทรมาไม่รู้จักเวลาเวลา กำลังยุ่งอยู่เลย เดี๋ยวจัดของไม่ครบ ก็ลำบากกันพอดี ต้องไปหาซื้อใหม่เปลืองอีก เครื่องเลย อืม ตัวนี้ไปด้วยค่ะ น่ารักตัวนี้สวย ด้วยตัวนี้ด้วย ไปเยอะๆ อืม
ไม่รับสายกันสักคนหนึ่ง <sighs> แม่นึกอยู่แล้ว ว่าพอลูกๆได้สมบัติไปก็จะต้องเป็นแบบนี้กัน เออ
อุ๊ย มาหาแม่ได้แล้วเหรอ นึกว่าหลงฝรั่งจนจะไม่กลับไทยสิแหละ
แหม พี่ก็ใช่ย่อย เห็นเดินช้อปปิ้งประชดผัวทุกวันเลยนี่
อืม อุ๊ยนี่แกผลักฉันเหรอยายตาล อ้าวนั่นแม่นี่ แม่ อ้าวไปไหนละ
ก็แม่เขาเบื่อพี่ไง
ยายตาลไป
ไป
อี อีอีน้องป้า ยายตาลหลบไปเดี๋ยวนี้นะอะไรของแกเนี่ย
ปล่อยตานะ แม่
อ้าวตุ๊กตาลมากันยังไงเนี่ย
แม่คะหนูได้ข่าวจากป้าแสงอะหนูก็รีบมาหาแม่เลยนะคะ
อืมแล้วนี่อาการแม่เป็นยังไงบ้างคะเห็นว่าต้องนอนโรงพยาบาลอะ เออ แล้วแม่ตัดสินใจได้ยังคะไอ้เรื่องบ้านนะคะว่าจะยกให้หนูหรือยกให้ยายตาล
แม่ให้ฉันอยู่แล้วพี่อย่าอดไปเถอะ
แม่ไม่ให้ใครทางนั้นแหละ แม่ตัดสินใจยกบ้านที่ดินและสมบัติที่เหลือทั้งหมดให้วัดหลังจากที่แม่ตาย
ฮะ
เพราะแม่รู้ว่าถ้าแม่ให้พวกแกไป พวกแกต้องไล่แม่ไปนอนข้างถนนแน่ๆขนาดได้สมบัติบางส่วนไปยังไม่มีใครรับสายแม่สักคน วันนั้นแม่ไม่สบาย หวังจะให้พวกแกพาไปโรงพยาบาล แต่แม่ก็ติดต่อใครไม่ได้สักคน
แม่คะหนูขอโทษนะคะ
ไม่ต้องมาทำเป็นขอโทษเลย เพราะแกคนเดียวมัวแต่ไปเที่ยวต่างประเทศ
พี่ก็เหมือนกันนั่นแหละเอาแต่แต่งตัวยั่วผมไปวันๆน่ะ
ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล ฮะ ว่าไงนะ นี่แกจะเลิกกับฉันเหรอ แกไปเจอคนที่รวยกว่าฉันใช่ไหม พอฉันจนฉันไม่มีเงินนี่แกก็ทิ้งฉันใช่ไหม ไอ้คนสารเลว ทำไมแกทำกับฉันอย่างนี้ แกต้องคุยกับฉันให้รู้เรื่อง เดี๋ยวอย่าเพิ่งวางเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
ทำไมเหรอลูก
แม่ ผัวฉันน่ะสิ มันไปเจอคนที่รวยกว่ามันก็ทิ้งฉันฉันไม่เหลืออะไรแล้วแม่จะไม่เหลือใครแล้ว
อ้าว
ทำไงอะแม่
ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล ฮะ ก็ฉันรูดบัตรจ่ายไปแล้วนี่ อะไรนะบัตรเด้งวงเงินเต็ม แล้วยังไงสรุปแล้วไง เฮ้ย จะมายึดรถฉัน ไม่ได้นะฉันแค่ขาดส่งไม่กี่งวดเอง เอ้ยเดี๋ยวสิไอ้ไฟแนนซ์บ้าอย่าเพิ่งวางฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ๊ย
อะไรอีกเหรอลูก
แม่หนูโดนยึดรถแล้วอะแม่ หนูไม่เหลือแล้วแม่หนูหมดตัวแล้วแม่หนูจะทำยังไงดีอะแม
แม่ หนูโดน่ผัวทิ้งอะแม่ หนูไม่เหลือใคร ว
เห็นไหม ต่อให้แม่มีสมบัติร้อยล้านพันล้านให้พวกหนู ถ้าพวกหนูไม่รู้จักเก็บจักออม ไม่รู้จักทำมาหากิน มีเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกลูก เอาล่ะ มาเริ่มต้นกันใหม่ ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง แม่จะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนเลย
ค่ะแม่
รักแม่นะ
จ้า
หนูขอโทษนะแม่ หนูขอโทษ
หนูก็ขอโทษนะแม่
จ้า